ครับ เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวผมจะเริ่มนะครับ พี่ๆสื่อมวลชนจะได้เก็บภาพตรงนี้นะครับ ออกไปประชาสัมพันธ์ให้เรานะครับว่า
คุณผู้ชมครับนี่เป็นบรรยากาศการจัดกิจกรรม
เรา คือพลังที่ออกมาขับเคลื่อนนะครับปกป้อง
ของกลุ่มอาชีวะปกป้องสถาบันนะครับที่ นัดชุมนุมในวันเดียวกันกับ
ชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์นะครับด้วยพลังบริสุทธิ์จริงๆนะครับ
อีกหลายกลุ่มการชุมนุมนะครับวันนี้ก็ปักหลักกันอยู่ที่บริเวณข้างเซ็นทรัลเวิลด์ใกล้กับสี่แยกราชประสงค์นะครับ
10 คน100 คน
มีหลายกลุ่มนะครับที่เข้าร่วมอาทิเช่นกลุ่มนักรบองค์ดำนะครับ
200 คน 300 คน ผมก็ถือว่าตรงนี้คือพลังบริสุทธิ์นะครับ
ศูนย์รวมประชาชนปกป้องสถาบันนะครับแล้วก็กลุ่มอื่นๆนะครับโดยกำลังจะมีการอ่านแถลงการอีกสักครู่หนึ่งนะครับอันนี้เป็นบรรยากาศสดๆที่บริเวณข้างๆเซ็นทรัลเวิลด์นะครับใกล้กับสี่แยกราชประสงค์นะครับ
เรียบร้อยแล้วครับขอเชิญพี่เล็กหน่อยครับพี่ๆนะครับตัวแทนกลุ่มนะครับออกมายืน ข้างๆผมหน่อยนะครับซ้ายขวานะครับข้างหน้านะครับครับ พี่ทางด้านซ้ายนี่ นั่งนิดนึงนะครับ พี่ด้านซ้ายครับอ๋อ โอเคครับนั่ง นิดนึงครับ ครับขอเชิญนะครับขอเชิญนั่งลงนะครับซักผ้าเสร็จแล้วนั่งลงนิดนึงนะครับ นั่งลงนิดนึงครับจะได้ไม่ ข้างหลังพี่ครับขอภาพเป็นระเบียบนิดนึงครับขอ background นิดนึงนะครับพี่ครับ โอเคครับเรียบร้อยแล้วครับพี่จะเริ่มแล้วนะครับ พี่โอเคกันได้ครับเริ่มแล้วนะครับ โอเคนะครับ ถ้าพี่พร้อมแล้วสัญญาณผมนะครับผมได้ เริ่มอ่าน ครับ ด้วยพวกเรากลุ่มภาคีเครือข่ายปกป้องสถาบัน ประกอบด้วย กลุ่มอาชีวะปกป้องสถาบัน กลุ่มนักรบองค์ดำสองคาบสมุทร กลุ่มนักรบศรีวิชัยสองคาบสมุทร กลุ่มนักรบอิสระ กลุ่มกุหลาบพิทักษ์ราชัน กลุ่มสปส กลุ่มสปปส กลุ่มอนุรักษ์คนรักสถาบัน และไทยรักสถาบัน มีบทบาทและเป้าหมายในการพิทักษ์รักษา ปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์ ซึ่งเป็นสถาบันสูงสุดของประเทศเรา โดยมีเป้าหมายชัดเจน ในการดำเนินกิจกรรมต่างๆเพื่อถวายความจงรักภักดี และปกป้องสถาบันกษัตริย์อันเป็นที่เคารพรักของพวกเราชาวไทย มาตั้งแต่สมัยบรรพบุรุษ โดยกลุ่มเรา ดำเนินการและทำกิจกรรมต่างๆภายใต้กฎหมาย ความถูกต้อง และไม่ใช้ความรุนแรง โดยกลุ่มเรามีความเชื่อว่า ยังมีพี่น้องชาวไทยอีกเป็นจำนวนมาก ทั่วประเทศซึ่งมีจุดหมาย มุ่งหมายรักและเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์เช่นเดียวกับพวกเรา ในช่วงเวลาที่ผ่านมา จะเห็นได้ว่า มีกลุ่มผู้เคลื่อนไหวก่อความไม่สงบในรูปแบบต่างๆ กระจายไปในหลายพื้นที่เกือบทั่วประเทศ ใช้ชื่อกลุ่มต่างๆในการดำเนินกิจกรรม สิ่งที่ผ่านมา ล้วนแต่สร้างความแตกแยกเดือดร้อน ตามที่ปรากฏในเป็นข่าวมาโดยตลอด และภายใต้การทำกิจกรรมที่ผ่านมาหลายครั้ง ที่มีการจับจ้วง การกระทำเชิงสัญลักษณ์ ที่เป็นการดูหมิ่นต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ ไม่ว่าจะเป็นการขวางขบวนเสด็จ ใช้ถ้อยคำที่ไม่เหมาะสมต่อขบวนเสด็จ การแต่งกายล้อเลียนสถาบันพระมหากษัตริย์ไปจนถึงราชวงศ์ อย่างที่ไม่เคยปรากฏมาก่อน ตามที่เป็นข่าวที่ผ่านมา จนกระทั่งล่าสุด ได้มีการเผาพระบรมฉายาลักษณ์หน้าเรือนจำพิเศษกรุงเทพ ซึ่งผู้กระทำผิด อยู่ระหว่างดำเนินการตามกฎหมายของเจ้าหน้าที่ ซึ่งกิจกรรมการก่อความวุ่นวาย การสร้างความแตกแยก ทั้งหมด อาจมีให้การสนับสนุนอยู่เบื้องหลัง ทำกันเป็นกระบวนการ ซึ่งอาจจะสร้างเหตุการณ์อื่นๆสร้างกลุ่มต่างๆขึ้นมาอย่างไม่จบสิ้น โดยระยะหลังที่เป็นชัดเจนแล้วว่า เป้าประสงค์ที่แท้จริงคือการล้มล้างสถาบันกษัตริย์ โดยไม่ยำเกรงต่อกฎหมาย และท้าทายอำนาจรัฐนั่นเอง ซึ่งการกระทำดังกล่าว ถือเป็นการย่ำยีหัวใจคนไทยที่มีความจงรักภักดีต่อสถาบัน พระมหากษัตริย์อย่างสุดที่จะทน ได้อีกต่อไป กลุ่มอาชีวะปกป้องสถาบัน จึงมีมติเห็นพ้องต้องกัน ที่จะต้องแสดงออกเพื่อการปกป้อง และแสดงจุดยืนร่วมกับพลังเงียบของคนไทยทั่วประเทศ เราจึงขอเชิญชวนพี่น้อง คนไทย ที่อยู่อย่างจงรักตายอย่างภักดี ออกมาร่วมแสดงพลัง ให้ผู้ที่คิดร้ายต่อองค์พระมหากษัตริย์และราชวงศ์ โดยเฉพาะ ผู้ที่อยู่เบื้องหลัง ขอจงหยุดการกระทำทั้งหมดทันที เราจะไม่ยอม ให้ผู้ที่ไม่หวังดี กระทำการล้มล้างดังที่ผ่านมาอีกต่อไป ทั้งหมดนะครับขอพนมมือนะครับขอทุกท่านพนมมือตามผมนะครับ เราจึงขอประกาศว่า หากผู้ใด ที่บังอาจ จับจ้วง ดูหมิ่น และคิดร้ายต่อสถาบันกษัตริย์ และราชวงศ์ แบ่งแยกประเทศ คิดที่จะเปลี่ยนธงไตรรงค์ เราขอเป็นตัวแทนร่วมกับพลังเงียบทั่วไทย พร้อมที่จะลงมือร่วมกัน ต่อต้าน และขัดขวาง ทุกการกระทำที่เป็นการเหยียบย่ำจิตใจคนไทย อย่างถึงที่สุด และนี่จะเป็นการเตือนแค่เพียงครั้งเดียว แล้วมาดูกันว่าการต่อสู้แบบถูกกฎหมาย โดยพลังเงียบจากประชาชนของพระราชา จะมีแสนยานุภาพที่น่าเกรงขามที่สุด ขอพระสยามเทวาธิราช และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ที่ปกป้องบริบาลสยามประเทศนี้ ทรงขจัดปัดเป่า ทุกความชั่วร้าย และสร้างความกลมเกลียวสมัครสมาน คืนความสุข ขอจงคุ้มครองอภิบาล ธงไตรรงค์ ให้อยู่คู่แผ่นดินนี้สืบไป อยู่อย่างจงรัก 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 ขอบคุณพี่ๆทุกคนครับขอบคุณพี่ๆสื่อมวลชนครับขอบคุณครับ
ก็เป็นบรรยากาศของกลุ่ม
ขอเสียงพลังหน่อยแล้ว
ที่เรียกว่าอาชีวะปกป้องสถาบันนะครับที่วันนี้มารวมตัวกันจัดกิจกรรมอยู่ที่บริเวณด้านหน้า
วันนี้เราก็คือประชาชน ที่ออกมา แสดงพลังอันบริสุทธิ์
หรือข้างๆเซ็นทรัลเวิลด์นะครับ
นะครับ เดี๋ยว ลำดับต่อไปนะครับ
ก็จะ ให้สัมภาษณ์นะครับ
ถ้าอากาศร้อน
นี่ก็เป็นบรรยากาศที่บริเวณข้างเซ็นทรัลเวิลด์ใกล้กับสี่แยกราชประสงค์นะครับ
ต่อไป
นี่ก็เป็นตัวแทนกลุ่มต่างๆนะครับที่วันนี้ มารวมตัวกันอยู่ที่บริเวณ
นี่ โดนกระทำย่ำยี มีกลุ่มบางกลุ่ม มากระทำผิดกฎหมาย นะครับ นี่ขอเชิญพี่ติ๊กนะครับ ร้อง
ก็เป็นการจัดกิจกรรมของกลุ่มที่บริเวณ ข้าง
ตัวแทน
เซ็นทรัลเวิลด์นะครับแล้วก็อยู่ติดกับสี่แยกราชประสงค์
จิ๋วแล้วขึ้นมาร้องเพลงหนึ่งเพลงนะครับแล้วเดี๋ยวจะได้ดำเนินการกิจกรรมต่อไปนะครับ
ก็เป็นตัวแทน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้ดีใจนะคะ